มาเร็วๆพี่จุนโตถึงแล้ว เจตาตามมาเจตาตามมา
ยังมันเป็นยังไงเปียอยู่
ไปยุนโตคานไปพาน้องคานเจตาสู้สู้มาเร็วเร็วเร็วมามามาหาแม่เร็ว พี่จุนจุนคานอย่างโอ้ยจุนจุนคานมาแล้ว ตาแม่อยู่นี่เอาได้จุด จุ๊บรักน้องค่ะ จุ๊บไหม ตะตะตะอะตะสู้สู้อะจุ๊บรักน้องค่ะ ตะมา มากับแม่นี่ มาแล้ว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 ไปถึงสักที ได้แล้วได้แล้ว เก่งจังเลยถึงแล้วอันโตพาน้องคานนะลูกฮะ โตพาน้องคานค่ะเก่งค่ะ ถึงแม่แล้ว จุนโตก็ถึงแม่เหมือนกัน ไม่ได้อมไม่ได้เปียนะแม่เปียนะ เก่งค่ะ ตุ้งแช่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  สนใจ สนใจ สนใจยายใจ ตุ้งแช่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  อืม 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 ตุ้งแช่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  ครับตุ้งแช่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  ตุ้งแช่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  จะเอาอะไร จะเอาอะไรฮะ ตุ้งแช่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  จ้าอีเอ๊ะ โอ้หิวนมแล้วโอ้หิวนมแล้วนะแม่เอานมให้กิน <laughs> โตไม่ขึ้นนะลูกนะระวังตกนะ
มันก็ผ่านเนาะ
<laughs> ฮะ
นี่มันก็ได้
อยากนมแล้ว
เอาละมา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 
ไป